ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่แวะผ่านเข้ามา สวัสดีทุกคนที่แวะผ่านเข้ามาดูนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้คุยอะไรหรอก คุยสิ ไม่คุยอะไรได้ไง คุย เออ คุยเรื่องชายแดนค่ะ อุ๊ย ทำไมมันไม่ชัด สวัสดีทุกคนค่ะ พิมพ์ข้อความทักทาย กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วย เนาะ สวัสดีหนึ่งคนดูค่ะ สวัสดีคุณพี่หนึ่งคนดู ไม่รู้ว่าคุณพี่คือใคร เม้นข้อความให้ทำความรู้จักกับดิฉันได้นะคะ คุยได้ทุกเรื่องค่ะ นะคะ ยันเรื่องฮุนเซน ยันเรื่องเขมร ยันเรื่องขโมย สวัสดีกะดึกทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆ กะดึกกะใจ กะว่าไม่มีใคร ก็มาเติมพลังใจกับจันทิมาได้เลยนะพี่ๆ นะ สวัสดีนะคะ ดิฉันสวัสดีพี่หนึ่งคนดูค่ะ เข้ามาแล้วพิมพ์ข้อความมาหน่อยได้ไหมคะ กรุณากดถูกใจกดไลค์ให้น้องหน่อยได้ไหมคะ คุณพี่หนึ่งคนดู สวัสดี Good morning Good everybody สวัสดีกะดึกทุกๆ คน สวัสดีพี่ๆ ทุกคน ยินดีที่ได้รู้จัก ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะทักทายน้องคนนี้ได้นะคะ อยู่กะดึกกะใจ กะว่าไม่มีใคร ก็แวะมาขอกำลังใจกับน้องได้ เนาะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว ไม่ได้ทักทายนานแล้ว ฝากกดตรงนี้ให้น้องหน่อยนะ ฝากกดนี้ให้น้องหน่อยนะ ฝากกดนี้ให้น้องหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถึงไม่ได้อะไร อย่างน้อยก็ได้มิตรภาพ เด้อ ฉันตาบวม สวัสดี 31 คนดูค่ะ มีใครพิมพ์ข้อความมาทักทายและนำตัวกับน้องได้นะ เรายังไม่รู้จักกันเลย สวัสดีทุกคนค่ะ แนวชายดงแนวชายแดนเป็นยังไงก็คุยกันได้นะคะ คุยได้ทุกเรื่องค่ะ เนาะ เหมือนเดิม อย่าคุยเรื่องเงิน คุยได้ทุกเรื่องค่ะ อย่าคุยเรื่องเงิน เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา เรื่องงานเราจะไม่คุย แต่ถ้าเรื่องชาวบ้านออนไลน์ 24 ชั่วโมงค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ทักทายคุณเอไอด้วยนะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์ข้อความเหมือนคุณไอไอได้นะ คุณพี่ภัทรนันท์ขุนทอง สวัสดีคุณพี่ภัทรนันท์ขุนทองด้วยค่ะ สวัสดีคุณชูศักดิ์ท่านา สวัสดีคุณชูศักดิ์ท่านา อ๋อ ถ่าด้นๆเด้ออ้ายเด้อ ท่านาเนาะ UGG ทักทายคุณ UG สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับขับสู้ คืนนี้เราจะอยู่ยาวเช้าๆไปด้วยกันเนาะ สวัสดีทุกคนค่ะ ต้องขออภัยด้วยถ้าไม่ได้อ่านเม้นต์ใครเนาะ ข้อความมันไม่ได้ขึ้นแบบเต็มจอ ก็งงอยู่มันขึ้นแบบครึ่งๆจอ ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะพี่ๆเนาะ เรื่องชายแดนเหรอ ตอนนี้ชายแดนก็นั่นแหละ ถ้าถามคนที่อยู่แนวชายแดนมันก็ยังมีการยิง เขาเรียกว่ายิงอะไร ยิงทดสอบอะ ทดสอบหน้าแนวว่าซั่นเถาะค่ะ ก็คือการยั่วยุนั่นแหละ จากใคร จากพวกเหม็นนั่นแหละเนาะ เออ พอมันยิงปืนหน้าแนวเสร็จมันก็ตั้งกล้องกะให้ไทยเราสวนคืนไง แต่ไทยเราไม่สวนคืน เพราะว่าไทยเรานี่อดทนอดกลั้นกับการยั่วยุของพวกแคมโบเนาะ สวัสดี 12 คนดูด้วยค่ะ สวัสดี 26 คนดูด้วยค่ะ ประเทศไทยเราเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศทนละ สงสารค่ะ สงสารทหารแนวหน้า ทุกคนลองคิดดูนะ ทหารแนวหน้าเครียด จะรบไม่รบก็เครียด รอฟังคำสั่งนาย ส่วนประชาชนก็บอกว่าจัดมันเลย อัดมันเลยนาย ทหารใส่มันให้ยับเลย เขาก็อยากใส่อยู่ แต่เขาก็ต้องรอนายคำสั่ง รอคำสั่งนาย ใช่ไหม ทีนี้ความเครียดก็ตกที่ทหารแนวหน้าเนาะ เขาก็เหมือนได้รู้สึกว่าเขาโดนแบบแรงกดดันน่ะ เออ ทหารก็เครียด อากาศก็แย่ ประชาชนก็พร้อมบวก แต่อะไร แต่นายยังไม่สั่งไง ถูกไหมคะ ทหารไทยเราถูกฝึกมาคือแบบรับคำสั่งอะ ถูกไหมล่ะ ให้เดินหน้าก็เดิน ให้ถอยหลังก็ถอย รอแค่คำสั่งเท่านั้นแหละ แต่น่าคิดอยู่อย่างว่า ไม่รู้ทุกคนจะคิดเหมือนน้องไหมนะ น่าคิดอยู่อย่างว่า เราตีกันกับเขมร ถูกไหมคะ ตอนนี้เราตีกันกับเขมร แต่เราไปเกรงใจประเทศที่3 เรากลัวเสียภาพลักษณ์ กลัวประเทศที่3มันไม่ถูกใจเราอะ แต่จริงๆเรามีปัญหาแค่กับเขมรนะ แต่เราไม่กล้าแบบทำอะไรพวกมันก่อน ไม่กล้าเปิดมันก่อน เพราะว่าเสียภาพลักษณ์ เสียความเป็นอะไรนะ ความชอบธรรม แต่จริงๆเราตีกันกับเขมรนะ แต่ว่ามันมีประเทศที่3นั่นแหละ ที่แบบกำลังมองเราอยู่ จริงๆเหม็นมันรู้ไหม รู้ เส้นนะรู้ มันอยู่กับการเมือง มันอยู่กับทูตมาตั้งเท่าไหร่ มันปกครองกัมพูชามาตั้ง38ปี จะ40ปีอยู่แล้ว มันรู้หมดแหละ มันถึงยั่วยุอยู่อย่างเงี้ย มันรู้ว่าเราไม่ทำมันหรอก มันถึงยั่วยุอย่างงี้ ยิงปั๊บตั้งกล้องปุ๊บ กะให้เราสวนกลับ จะได้ฟ้องโลก สโลแกนเขา ถ้าทุกคนตามข่าวก็จะเห็นว่าเมื่อวาน มีประชุม UN ประชุม UN ก็คือสหประชาชาติอะเนาะ ไทยเราลากกัมพูชาไปตบโชว์ชาวโลกด้วยถ้อยแถลงที่แบบเลิศ ถ้อยแถลงที่แบบเลิศ ทูตของกัมพูชาตอนแถลงอยู่ที่สหประชาชาติที่เขาประชุมกันน่ะ ทุกคนได้ฟังเนาะ เขาไม่ได้พูดว่าประเทศไทยนะ เขาพูดว่าเขามีปัญหากับเพื่อนบ้าน แต่เขาก็ไม่ค่อยถูกกับใครหรอก
CCTV รปภ4ว2กับผมรปภรำคาญว1ว
เขาไม่ค่อยถูกกับใครหรอกค่ะ
4 บริเวณศูนย์ประชุมพีชเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
เวียดนามถ้าเขาถูกกันเขาจะทำรั้วขนาดนั้นเหรอคะ
CCTV รปภ
ลาวเขา
2ผมรปภช่วยว4 ทราบที่สุดเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
ถูกกันไหมล่ะ ก็ดูเอา มีกันอยู่แค่นี้
CCTV รปภ6 ว2 กับผมรปภสุรสิทธิ์ว1ว 4 บริเวณหน้าแกนโฮเทลเหตุการณ์ปกติครับ
ไทยเราก็ดีกับมันขนาดไหนมันยังทำกับเราดูสิ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาค่ะ ช่องเราก็จะคุยนี่แหละค่ะ เรื่องไปเรื่อง
สองวศตวรรษว1ว4จุดปิดขอบสนามชนิดเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
สวัสดี 33 คนค่ะ พิมพ์ข้อความทักทาย อย่าลืมกดใจ อย่าลืมเด็ดขาด กดจิต กดใจ กดจอ กดไลค์ กดแชร์
ว1ว4 5
และกดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคไหม
ทีวีดิฉันรปภสัสินันท์รปภสลาวว1ว4ป้อมหน้าทางเข้าเหตุการณ์ปกติค่ะ
สวัสดี 35 คนค่ะ วันนี้อยู่กันชั่วโมงหนึ่ง เต็มอิ่มชั่วโมงหนึ่ง คุยกันเรื่องนั่นแหละ
CCTV รปภ
เรื่องไทยกัมพูชาเนาะมันดีอ่ะ
ว2 ว1ว4และจุด เหตุการณ์ปกติครับ
เลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษวันนี้คนไหนได้ติดตาม
รอง
พรรคภูมิใจไทยชนะพรรคแดงเด้อจ้า
เหตุการณ์ปกติ
เออ เอาสิ เช็ควอลก่อน CCTV ดิฉันรปภ.จันทิมาว1ว4.24 แท้งฟาร์ม เหตุการณ์ปกติค่ะ สวัสดี 32 คนด้วยค่ะ อย่าลืมกดจอเคาะใจกดติดตามนะคะ
CCTV ดิฉันรปภนงคานว1ว4หอพักพนักงานเหตุการณ์ปกติค่ะ
อาจจะโยกย้ายโยกขวา สายสะโพกโยกย้ายสักนิดต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ที่บ้านหนองยาแก้ว ก็มีมวลชนใช่ไหมทุกคนถ้าได้ตามข่าว
CCTV
มวลชน
2รพ
คนไทยเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นคนในหน้าแนว คนแนวพื้นที่หรือว่าคนต่างจังหวัด รวมพลัง จะไปปักธงชาติที่หลักหมุด 42 ที่สระแก้วอะค่ะ แต่ว่าทหารไทยเราไม่อนุญาตเนาะ โอ้ แต่จันทิมาก็ไม่ได้ตามต่อนะว่าได้ปักหรือไม่ได้ปักไง ต้องขออภัยด้วย แต่คิดว่าทหารเขาคงไม่ให้เข้าไปหรอก ก็อาจจะอ้างด้วยความอดทน อยากให้ เอ้ย ไม่ใช่อดทน ความปลอดภัย กลัวเข้าไปไม่ปลอดภัยอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบ ใช่ไหมล่ะ คือมวลชนเขาจะไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ จะไปปักธงชาติไทย เสาธงชาติอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเป็นผืนแผ่นดินไทย แล้วก็สงสารทหารแนวหน้า อันนี้ทางประชาชนนะเขาบอก เขาสงสารทหารแนวหน้าที่จะอยากทำอะไรแต่ทำไม่ได้เพราะว่านายไม่สั่ง ถูกไหมล่ะ ก็เลยออกหน้าแทนทหารเลย จะไปทำเองอะไรอย่างนั้นนะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะ เออ ก็เมื่อหลายวันก่อนเขาก็ประกาศตามหาแม่ทัพภาคหนึ่งอยู่จนแม่ทัพภาคหนึ่งออกมาแล้วเนาะ ใช่ไหมล่ะ ไม่โผล่มาเลยตั้งแต่มีการชุมนุม หนองหญ้าแก้วแกก็ไม่ได้ออกมาหน้าแนวหรือว่าออกมาอะไรเลยไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมหรือว่าแกอาจจะเป็นคนพูดน้อยเราก็ไม่รู้ไง หรือ ตั้งแต่บ้านหนองหญ้าแก้ว หนองจานมาก่อนใช่ไหมล่ะ ป่วนม็อบเขมรมันมาหนองจานก่อนแล้วมันก็ม็อบเขมรไปบุกที่ หนองหญ้าแก้ว แล้วก็สุดท้ายแถวแถวตาพระยาก็ยังไม่เห็นแกลงพื้นที่มันก็น่าคิดเนาะว่าเอ๊ะมันเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของท่านท่านก็ไม่ออกมา ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกท่านก็อาจจะมีแผนเยอะ เออ ท่านก็อาจจะวางแผนอยู่ ใช่ไหมล่ะ อืม เราก็ไม่รู้แต่ท่านก็ออกมาอยู่นะทุกคนเออท่านก็ออกมาอยู่ ถ้าคนไหนคิดถึงแม่ทัพภาคหนึ่งอะนะ อืม สวัสดีค่ะพิมพ์ข้อความทักทายสวัสดีค่ะกินข้าวกันหรือยังพิมพ์มาได้เลยนะพิมพ์มาได้เลย กินข้าวหรือยัง ทำอะไรกันอยู่บอกน้องได้เนาะ ตอนนี้น้องก็ทำงานอยู่ค่ะอืมตอนนี้ก็ทำงานอยู่ ไม่ตีกันกับหนูก็คุยกับผี หยอกหยอก สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะอยู่กันที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์มาบอกได้นะ อยู่กันที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรพิมพ์มาบอกพิมพ์มาคุยนะคะ คุยได้ทิกทักได้เนาะ ไม่ดุนะคะฉีดยาแล้วนะคะฉีดยาแล้วเนาะเออ ไล่หนูค่ะไล่หนู เดี๋ยวจะได้กินหนูย่างเด้อถ้ามีหนูมากวนมากๆนะเดี๋ยวจะได้กินหนูย่างรมควันเด้ อย่างให้หนังกรอบๆเนื้อข้างในชุ่มฉ่ำ เออ ถ้าหนูตัวไหนมันดื้อนะเด้อมันจะโดน จับไปย่างเด้อโรยเกลือ โรยงา ย่างให้หนังกรอบๆเด้อ กำลังขู่หนูค่ะ หนูมันกัดสังกะสีข้างบนก่อกวน สวัสดีทุกคนค่ะพิมพ์ข้อความคุยได้เลยเนาะพิมพ์ข้อความคุยได้เลยนะคะทุกคนไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเออจันทิมามองไม่เห็นหรอก เล่านอกเรื่องกัมพูชาสักนิดหนึ่งเมื่อเช้าดิฉันไปหาหมอทุกคน คือต้องเล่าย้อนเท้าความไปนิดนึงก่อนว่า ดิฉันมีอาการตาบวมเนี่ยนี่คืออาการตาบวมถ้าตาปกติจะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ตาปกตินี่คือตาบวมเห็นไหมนี่บวมตั้งแต่นี้ บวมเฉยๆเลย ตาบวมเฉยๆ เมื่อ 3-5 วันที่แล้ว แต่เมื่อวานบวมใหญ่มาก เฉพาะตาล่างนะบวมใหญ่มากจนขนตามันปลิ้นเข้าไปในตา แล้วมันเคืองพี่ๆมันเคือง แล้วมันก็คันมากโดนลม นี่คือคันมากแต่ไม่กล้าเกาเพราะว่าถ้าเกาปั๊บมันจะขึ้นเป็นแถบ แดงน่ากลัวมาก จริง น่ากลัวมาก บวมไม่พอ มันมีตุ่มๆขึ้นน่าเกลียดมาก ก็เลยว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วไปหาหมอพี่ๆจ๋า หนูก็เลยต้องไปหาหมอ เลิกงาน 7 โมง ไปหาหมอ ประมาณ 7:20 มั้ง นั่งรอหมอ เข้าไปหาหมอหมอถามว่าเป็นอะไร หมอคะ หมอคะ ตาหนูบวม นี่ค่ะหมอก็บอกมองซ้าย มองขวา แล้วมองหน้าผมค่ะคุณหมอ แกก็เอามือมาลูบ ลูบข้างบนเจ็บไหม ไม่เจ็บค่ะคุณหมอแต่หนูมีอาการคันในตามากเลยคุณหมอหนูเป็นอะไรเหรอคะ มี2อย่างนะ คุณป่วยมี2อย่างนะคุณเป็นต้อลมแต่มันไม่หนักนะ และ คุณมีอาการตากุ้งยิง ฮะ หนูก็เลยคิดในใจชิบหายแล้วกูไปแอบดูหมาซี้กันเหรอวะ ไม่นะคุณหมอหนูไม่ได้ไปทำอะไรอย่างนั้นเลยนะ หมอก็เลยบอกว่าไม่ใช่ คุณสกปรก เออคุณสกปรกคุณเลือกมาเลย คุณจะเอาต้อหรือคุณจะเอา ตากุ้งยิง คุณไม่เจ็บใช่ไหมไม่เจ็บค่ะหมอจับดูได้เลยไม่เจ็บเนี่ยมันไม่เจ็บอะไรเลยแต่มันคัน มันจะคันได้ยังไงตากุ้งยิงมันต้องเจ็บสิเอ้า ก็หนูไม่เจ็บไงหนูจะเป็นตากุ้งยิงได้ไงอย่ามาเถียงผม อย่ามาเถียงผมหมอบอก นั่นแหละค่ะหนูไม่เถียงหรอกค่ะคุณหมอ แต่ประเด็นคือหนูไม่เจ็บไงตากุ้งยิงมันจะเป็นก้อนๆใช่ไหมเวลาที่เราเห็นหมาเซิงกันน่ะ เราชอบเป็นตากุ้งยิง แต่ตอนนี้หนูไม่ได้เจ็บไงตุ่มก้อนอะไรก็ไม่มีแต่มันบวมโดยไม่มีสาเหตุและมันมีอาการคัน หมอก็เลยเป็นตากุ้งยิงนั่นแหละเดี๋ยวหมอให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาแก้ปวดเผื่อปวด หมอ หนูไม่ปวด หนูไม่เจ็บ แต่หนูตาบวม หมอช่วยหนูดี หมอหายาแก้คันก็ได้ ยาหยอดตาไหม หรืออะไรก็ได้ช่วยหนูหน่อยได้ไหม หนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรเนี่ย บวม ตรงนี้ก็บวมนะทุกคนเนี่ย บวมรอบหมดเลยเนี่ย ถุงใต้ตาเนี่ย คือฉันงงมาก ดิฉันไม่ได้เจ็บอะไรเลย ดิฉันคันรอบดวงตา คันบริเวณแถวนี้โดยเฉพาะหัวตาคือคันมากๆ หมอให้ยาพารา พาราเซตามอล กินเมื่อปวด และยาฆ่าเชื้อ หมอบอกว่ากินให้หมดนะ ถ้ามีหนองก็ค่อยมาเจาะออก หมอ หนูคันค่ะ หนูไม่ได้เป็นต้อลม เอ้ย ไม่ใช่ หนูไม่ได้เป็น กุ้งตากุ้งยิง หมอ ฮัลโหล เถียงหมอไม่ชนะค่ะ สุดท้าย ไปนั่งรอหมอตั้ง2ชั่วโมง ได้ยาพาราเซตามอล แก้ปวดลดไข้ ยาฆ่าเชื้อ หมอบอกว่าเธอเป็นตากุ้งยิง เดี๋ยวหมอจะโดนยิงแทนนั่นแหละ หยอกเล่นค่ะ <chuckles> สวัสดีทุกคนนะคะ และระหว่างที่ดิฉันกำลังรอหมอเมื่อเช้าทุกคน มีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนมีอาการป่วยนั่นแหละ เราก็บอกว่าแกป่วยอะไรมา คุณพี่ผู้ชายอ่ะ ก็ทรงๆแบบแต่งตัวแบบสไตล์กิน หาเช้ากินค่ำแบบเราๆนี่แหละ เดินถือ ใบ บัตรคิวใช่ไหม มันจะมีบัตรคิว มันจะมีเอกสารอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาให้เราวางตะกร้า แล้วรอเรียก พี่ผู้ชายแกเดินมาใส่ดาวเทียมด้วยนะ เดินมาแล้วก็มันมีตะกร้าอยู่ และมีเจ้าหน้าที่พยาบาล ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ใส่เสื้อสีขาว ไม่ได้ใส่หมวก ทำให้ไม่รู้ว่าผู้ช่วยหรือพยาบาล อันนี้ไม่รู้เนาะ ก็เลยแบบ ผู้ชายเขาก็จะวางกระดาษ หมอนัด วางดีไม่วางดีก็ยืน คือยืนเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาบอกวางได้เลย หรือว่าให้เขาไปวางที่ไหนก็บอกเขาใช่ไหม แกก็ไม่กล้าวาง แกทำมือจะวาง แกทำมือจะวาง แกก็เอาขึ้น แล้วแกก็มองดูเจ้าหน้าที่ แกก็ทำมืออย่างนี้ เอามือจะไปวาง เอากระดาษไปวางในตะกร้านะคะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่มอง ทำอยู่3รอบ เจ้าหน้าที่ตะโกนใส่ พี่ ไม่จะวางหรือไม่วาง วางแล้วไปนั่งค่ะ วางตรงนี้เลยเหรอคะ ใช่ค่ะ แล้วพี่ผู้ชายเขาก็วาง แล้วเขาก็ไปนั่ง พี่ๆคิดดูสิ คือจันทิมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนจบสูงหรอก แต่ว่าทำงานบริการมาตลอดระยะเวลา 10 ปี จะเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ จะเข้าใจว่ามนุษย์แต่ละคนน่ะมันมีความต้องการ ป่วยกูก็จะหาหมอ เวลาเจ็บกูก็อยากจะหายปวด เวลากูนู่นนี่นั่นอะไรใดๆก็แล้วแต่ถูกไหมล่ะ แต่ว่า คนที่เขาจะมาเป็นพยาบาลน่ะ เราต้องเลือกแล้วไหมว่าเราจะต้องเจอคน ทุกแบบทุกประเภทอะ ใช่ไหม เรามีสิทธิ์จะตะโกนใส่ใครก็ได้เหรอ อันนี้คือโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้มันไม่ใช่เกิดแค่โรงพยาบาลนี้ ทุกจังหวัดมันจะมีคนแบบนี้อยู่ทุกที่ แต่แค่อยากเล่าให้ทุกคนฟังและสงสัยไปด้วยกันว่า เจ้าหน้าที่พยาบาลหรือว่าใครก็ตามที่ทำงานบริการ เข้าใจว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกนะ แต่ว่า งานบริการงาน service มันไม่ควรจะใช้พฤติกรรมการตะคอกไหม มันแย่มากเลยนะ อันนี้จันทิมาจบแค่ม.6 นะทุกคนบอกก่อนนะ ไม่ได้เรียนจบปริญญาตรี ไม่ได้มีความรู้ เยอะแยะมากมายหรอก แต่แค่สงสัยนี่แหละว่า คนที่เขาเรียนจบสูงๆ เขาควรมีวุฒิภาวะมากกว่านี้ไหม เขาควรจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีกว่านี้ไหม ดูจากชุดแล้วก็ไม่ใช่พนักงานใหม่ ดูจากหนังหน้าแล้วก็ น่าจะทำงานตั้งแต่ นั่นแหละ นั่นแหละ ฮามอยอ่ะ สีดำ ยันฮามอยสีขาวเลยอ่ะ ทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้อ่ะ อันนี้แค่สงสัยอ่ะว่า ทำไมต้องด่า ทำไมต้องแบบอย่างนั้น ทั้งที่เราทำงานบริการเราต้องรู้อยู่แล้ว เราพูดดีๆก็ได้มันก็จบแล้ว ปัญหามันไม่ได้ยากหรอก คำพูดคนน่ะเยอะแยะมากมายที่จะพูดใช่ไหม โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยใจและย้อนความไปนิดนึง ย้อนไปอีกแล้ว ที่บ้านนอกยายจันทิมาก็แก่แล้วทุกคนค่ะ ยายจันทิมามีความดัน มีโรคประจำตัวเนาะ ความดันเบาหวาน และหมอนัดทุก2เดือน ช่วงนี้3เดือน2เดือน บางทีก็เดือนละครั้ง เวลาไปหาหมอที่บ้านนอกเนาะ จะไปกันตั้งแต่ตี 4บางคนไปตี 3อยากได้คิวแรก แต่ยายจะไป6โมง ไปนั่งรอหมอ นั่งตั้งแต่เช้ายันบ่ายโมงก็เลยไปถามหมอว่า หมอจ๊ะ ยายมาตั้งแต่เช้าแล้ว ยายยังไม่ได้เรียกคิวเลย เจ้าหน้าที่ผู้หญิง แป๊บหนึ่งนะคะ ยายชื่ออะไร ชื่อยายสุนันท์ เปิดดู ยาย เขาเรียกยายตั้งนานแล้วยายไปนั่งอยู่ไหนมา ตะโกนใส่ยายจันทิมาอย่างนี้เลยทุกคน ยายไม่ได้ยินเหรอ หนูเรียกหลายรอบมากเลยนะ ยายคนเนี้ย ยายคนไหนชื่อจันยายสุนันท์เนี่ย หนูเรียกหลายรอบมากเลยนะ ยายไปอยู่ไหนมา ไม่ได้ยินเหรอ ยายหนูเป็นคนเถียงเก่ง ยายบอก ถ้ายายได้ยินยายจะมาถามเหรอ ก็ไม่ได้ยิน ทีหลังน่ะ มันยังเถียงมันยังว่ายายหนูอีกนะ ทีหลังก็ตั้งหน้าตั้งตาฟังให้มันดีๆ ไม่ใช่นั่งเหม่อลอย มันด่ายายหนู ยายหนูหันหลังแล้วด่าในใจ อี อี นั่นแหละค่ะ มาทั้งสวนสัตว์ยายหนูด่ามันในใจนะ ยายหนูด่ามันในใจทุกคนก็คิดดูแค่นี้ขนาดคนแก่มันยังด่า ผัวกับลูกที่บ้านมันไม่รู้มันด่าชิบหายวายป่วงขนาดไหน เออ คนทำงานบริการไม่ว่าจะงานอะไรใดๆก็แล้วแต่เรามายืนอยู่ในจุดนี้มันควรไหมล่ะ พฤติกรรมตะคอกกระโชกโฮกฮาก เหมือนอยู่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนู่นน่ะ สมัยที่มีทาสอ่ะ คือ พฤติกรรมเหล่านั้นที่มันด่าเราทั้งหลายไม่ได้ว่านะ มันเหมือนมันแบ่งชนแบ่งชั้นอะแบ่งระดับ แบ่งเป็นวรรณะเดี๋ยวจะส่งมันไปอยู่อินเดีย เดี๋ยวจะส่งมันไปอยู่เนปาล อีพวกนี้เนี่ย ถ้าทุกคนเห็นว่าจันทิมาพูดสนุกพูดถูกใจ นะกดแชร์กดไลค์ไปค่ะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ไปค่ะ นะเดี๋ยวจะแวะมาหาทุกวัน จะได้มีกำลังใจแวะมาหาพี่ๆทุกวัน และก็พิมพ์ข้อความทักทายหนูด้วยเนาะการที่ทุกคนพิมพ์ข้อความคุยต่อเนื่องนะทุกคน ช่วยเปิดการมองเห็นนะ จริง ลองพิมพ์ดูก่อน กดใจกดจอสวัสดี สบายดีไหมก็ถามได้ ทำอะไรอยู่ เออกินข้าวหรือยัง ทำอะไร ก็ว่าไปสิพิมพ์ข้อความมาให้หนูได้ นะหรือว่าไม่อยากฟังแล้ว เรื่องเม้าท์มอยของจันทิมา อยากฟังจันทิมาแบบ เล่าเรื่องชายแดนดีกว่าไหม อะไรอย่างงี้ก็ทักมาได้ เนาะ เนี่ยพิมพ์ข้อความขึ้นมาได้เลยค่ะทุกคนค่ะและอย่าลืมกด และอย่าลืมกดนี่ และอย่าลืมกดนี่ให้จันทิมาด้วยนะพี่ๆ95คนอย่าลืมกด อย่าลืมกด อย่าลืมกด อย่าลืมกดด้วยโอเคไหม ถ้าโอเคก็พิมพ์โอเค นะถ้าโอเคก็พิมพ์โอเคมาค่ะทุกคน สวัสดี 128 คนฝากกดติดตาม ฝากกดจอเคาะใจด้วยนะคะ เรื่องจันทิมาก็จบไปแล้วแหละ ไม่มีอะไรหรอก แต่เรื่องของเรายังไม่ทันได้เริ่มเลยนะคะ พิมพ์ข้อความมาค่ะ พิมพ์ข้อความมาเลยเนาะ สวัสดี 81 คนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่นาน ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ถึงจะคุยอยู่คนเดียว ไม่มีใครเลยก็ตาม ไม่มีผลค่ะ คุยได้ สวัสดีทักทายวันหยุดวันอาทิตย์ วันนี้ก็วันที่ 28 แล้วค่ะทุกคนค่ะ ถูกไหม 28 แล้ว พรุ่งนี้ก็ 29 แล้วค่ะทุกคนค่ะ ก็ใกล้จะวันที่ 30 แล้วเนาะ 30 ก็จะเป็นวันที่แม่ทัพภาค 2 หรือว่าบิ๊กกุ้งของเรา แม่ทัพกุ้งของเรานี่แหละ พลโทบุญสิน ถูกไหมคะ เรียกชื่อผิดต้องขออภัย บิ๊กกุ้งเราก็จะปลดเกษียณแล้วนะ จะเป็นบิ๊กเติง บิ๊กเติงค่ะ ข่าวแว่วๆมา ถ้าคนไหนติดตามเรื่องแม่ทัพภาค 2 อยู่ จะรู้เลยว่าบิ๊กเติงโหดและดุนะทุกคนค่ะ หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบิ๊กเติงแม่ทัพภาค 2 ที่จะมาปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเนี่ย บิ๊กเติงดุมากทุกคน เพราะฉะนั้น รอติดตามผลงานของแม่ทัพเติง หรือว่าแม่ทัพภาค 2 คนใหม่ของเราได้ หลายๆหมอดูก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ทัพเติงนี่ดุมาก